อ่ะโอเคค่ะทุกคน มันอดไม่ได้จริงๆนะคะเพราะมาถึงขนาดนี้แล้วจะไม่เดินไปให้ทั่วๆเลยก็คงจะไม่เป็นมันก็คงจะไม่ใช่กี้อะนะแต่ว่าบอกก่อนนะคะว่ามาครั้งนี้กี้คงไม่ได้พาเดินละเอียดเหมือนทุกๆครั้งที่ผ่านมาก็บอกแล้วว่า มันคิดถึงก็แวะเข้ามาชมหน่อยนะคะประมาณนี้พอดีเมื่อกี้ตอนที่เอ่อ กี้กำลังเอ่อเขาเรียกอะไรอะ กำลังอยู่ที่เขตพระราชฐานชั้นนอกใช่ไหม ตาก็บอกว่าตาก็มองเข้ามาที่เขตพระราชฐานชั้นกลางชั้นในด้วยนะคะแล้วก็ ก็ตอนแรกกะว่าจะถ่ายแค่คลิปเดียวเปลี่ยนใจถ่ายอีกคลิปนะคะทุกคนเข้ามาดูในเขตพระราชฐานชั้นกลางชั้นในดูบ้างนะคะทุกคนเนี่ยค่ะทุกคนเมื่อกี้ตอนแรกที่กี้อยู่ตรงนู้นจำได้ไหมนู่นประตูมงคลสุนทรใช่ไหมเห็นไหมแล้วพอกี้เดินเข้ามาเนี่ยผ่านเข้ามาตรงนี้เราก็จะมองเห็นในส่วนของพระที่นั่งวิหารสมเด็จ เห็นไหมวิหารสมเด็จนี่โรงช้างเผือก ท้องพระคลังมหาสมบัตินะคะที่เป็นพระคลังในนะคะทุกคนไอ้นั่นคือพระพาติมุกนะคะแล้วก็อันนั้นคือพระที่นั่งสรรเพชญ์มหาปราสาท นะคะทุกคนแล้วก็สุดลูกหูลูกตาตรงนั้นคือสุญญาตอมรินทร์นะคะอันนั้นคือประตูเสาธงชัยที่กี้บอกเมื่อสักครู่นี้นะคะและที่อยู่เป็นแท่นๆข้างๆตรงนั้นคือศาลหลวงนะคะทุกคนเนี่ยค่ะในเขตของพระราชฐานชั้น ในเอ่อชั้นชั้นชั้นกลางกับชั้นในก็จะมีประมาณนี้แต่ว่ากี้จะไม่ได้เดินไปจนถึงพระที่นั่งบรรยงรัตนาถนะคะซึ่งมันจะต้องเดินข้ามเอ่อเลยพระพาติมุตตรงนั้นไปอีกไกลเลยนะคะทุกคนนะคะประมาณนี้ เนี่ยค่ะทุกคนพระราชวังหลวงกรุงศรีอยุธยานะคะช่วงนี้ใบไม้มันร่วงแห้งนะคะทุกคน บรรยากาศมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ ดูโศกเศร้านะคะเพราะว่าใบไม้มันเหี่ยวเฉามากค่ะทุกคนดูดิ ฟิลได้จริงๆค่ะทุกคนเนี่ยไหมคะใบไม้มันแห้งนะคะประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวกี้พาเดินไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือพระที่นั่งสรรเพชญ์มหาปราสาทนะคะ พระที่นั่งองค์นี้แหละค่ะทุกคนที่สมเด็จพระนารายณ์ท่านมารับพระรับสารจากราชทูต ที่มาถวายให้กับพระองค์นะคะราชทูตจากฝรั่งเศส เนี่ยค่ะ อันนี้คือโรงช้างเผือก อยู่ตรงนี้นะคะทุกคนช้างเผือกเนี่ยเป็นช้างทรงของกษัตริย์ นะคะพอพระองค์ลงมาจากพระที่นั่งใช่ไหม เสด็จพระราชดำเนินมาตรงนี้ใช่ไหมตรงบันไดแล้วก็ขึ้นบันไดตรงนี้ปุ๊บช้างรอรับตรงนี้เลยนะคะแล้วช้างเผือกเนี่ย จะมี พวกข้าราชบริพารต่างๆที่มีด้วยหน้าที่ดูแลนะคะเอาอาหารให้กินตลอดเวลาค่ะทุกคนนะคะ น้ำเนิ้ม นะคะใส่ในถาดทองเพราะว่าเป็นช้างทรงของกษัตริย์ทุกคนคะอันนี้มันเป็นดินที่มันสไลด์ที่มันที่มันที่มันถล่มลงไปตรงแถวๆข้างๆพระที่นั่งสรรเพชญ์มหาปราสาทเนี่ยทุกคนเห็นไหมหลุมเบ้อเร่อเท่อเลย นะคะหลุมเบ้อเร่อเท่อเลยเนี่ยค่ะทุกคนมันทำให้กี้ได้เห็นว่า ทุกคนเห็นไหมว่าตรงเนี้ย ลึกลงไปเนี่ยในชั้นล่างลงไปอ่ะมันยังมีอิฐอยู่เห็นปะ เห็นไหม เห็นไหมคะเนี่ยค่ะ เนี่ย ฐานมันค่อนข้างลึกมากทีเดียวนะคะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวขึ้นไปบนพระที่นั่งสรรเพชญ์มหาปราสาทแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน นี่ตอนนี้กี้ยืนอยู่บน โรงช้างเผือก เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะที่มันอยู่ตรงทางด้านทิศใต้ของพระที่นั่งสรรเพชญ์มหาปราสาท นะคะ และไอ้แท่งๆสูงๆนึงก็คือสุญญาตอมรินทร์ฝั่งตรงข้ามวัดหน้าพระเมรุทุกคนเห็นรถจอดฝั่งนู้นไหม บอกแล้วว่าคนเยอะมากมันเป็นวันหยุดยาวอีกช่วงหนึ่งของพฤษภาคมนี้นะคะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยววันที่ยี่สิบสองวันวิสาขะเนี่ยมันตรงกับวันพุธไงมันไม่หยุดยาวไง อ่าอันนั้นวัดใหม่ชัยวิชิตค่ะนะคะ นู่น เนี่ยค่ะพระราชวังหลวงกรุงศรีอยุธยาค่ะทุกคนนะคะ ย้ำกันอีกทีนะคะสำหรับคนที่ต้องการจะดูละเอียดละเอียดกว่านี้ต้องเข้าไปย้อนดูในช่องที่กี้ทำไว้เนี่ยแหละค่ะเพราะว่ากี้ทำแยกเป็นย่อยๆไปเลยนะคะว่าแต่ละจุดแต่ละจุดเป็นยังไงเดินต๊อกต๊อกต๊อกอยู่ในวังหลวงเนี่ยคนสองสามปีละนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้เรามาเดินดูเพื่อให้เราหายคิดถึงนะคะ จนกว่าจะมาอีกทีเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละแต่ถ้ากี้มาอยุธยา ไม่ต้องห่วงค่ะกี้จะหาเวลาเข้ามาอยู่ตลอดอยู่แล้วบางทีกี้มาแล้วกี้ก็ไม่ได้ถ่ายก็มีเหมือนกันนะคะประมาณนี้ คิดถึงค่ะนะคะอย่างที่บอกมันผูกพันอ่ะ คือทำเรื่องราวที่นี่หลายปีนะคะแล้วก็ลงมาพื้นที่ทุกวันเลยนะคะ เราได้เห็นวิถีชีวิตนะคะว่า คนในปัจจุบันเนี้ยเขาก็ เอ่อพวกพี่ๆเจ้าหน้าที่อะค่ะที่เขาดูแลพื้นที่อะค่ะเขาก็ทำความสะอาดใช่ไหมแล้วเวลาลงมาทำเรื่องราวต่างๆในวังหลวงเนี่ยบวกกับเราศึกษาเรื่องประวัติศาสตร์มาด้วยใช่ไหมคะมันทำให้กี้รู้สึกว่าที่เนี่ยนะคะมันเต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกมากมายทีเดียว สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีนะคะของกรุงศรีอยุธยาที่อยู่บนแผ่นดินตรงนี้เนี่ยนะคะทุกคนเป็นดินแดนแห่งนครศักดิ์สิทธิ์ที่รัชกาลที่ห้าท่านมีพระราชดำริเอาไว้เอ่อพระราชดำรัสเอาไว้เมื่อครั้งที่เสด็จมาที่อยุธยานะคะว่าที่เนี่ยเป็นดินแดนแห่งแห่งแห่งเมืองศักดิ์สิทธิ์นะคะ ห้ามถือครองโดยบุคคลใดบุคคลหนึ่งเพราะมันเป็นสมบัติของชาตินะคะเพราะนั้นทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะรักและหวงแหนแล้วก็เข้ามาเที่ยวชมเข้ามาดูแลอนุรักษ์ พื้นที่ตรงเนี้ยนะคะวังหลวงตรงเนี้ยไปยาวๆนะคะก็ทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้เท่าที่แต่ละคนจะมีกำลังอะค่ะทุกคนนะคะกี้ก็ทำตามกำลังของกี้แหละนะคะประมาณนี้โดนด่ามั่งอะไรมั่งมีเหมือนกันนะบางทีเราทำเนี่ยมีมีเป็นคนก็มีมาบ่นบ่นด่าด่าเรื่องนี้เรื่องนั้นกี้ก็น้อมรับอะนะคะทุกคนเพราะว่า ไม่มีใครที่จะทำอะไรแล้วไม่มีใครตำหนิได้นะคะน้อมรับทุกคำติชมแหละนะคะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะทุกคนกี้ไปแล้วนะแล้วเดี๋ยวเจอกันในสถานที่ต่อไปนะคะที่ไหนเดี๋ยวกี้บอกอีกทีละกันแต่ อืมไม่บอกยังไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวไปเจอกันแล้วบอกนะคะเดี๋ยวเผื่อเปลี่ยนที่นะคะโอเคค่ะเราไปที่พระราชวังหลวงกรุงศรีอยุธยาแห่งนี้ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ